เวลาซาเซอองเทเซอองเทเซเอสคาโกนะครับเอสคาโกก็คือหอยทานนะครับกับทำมากับอบแล้วก็ร้อนมากนะครับกับเนยแล้วก็ทานกับขนมปังนะครับจะมีขนมปังภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าดูแป้งนะครับอันนี้เป็นขนมปังนะครับแล้วก็องเทอีกจานหนึ่งจัวปริกัว นั่นเรียกว่าเมนูแบบไหนเนี่ย เออ่บทราว์รูจนะครับมีมีดอกไม้ด้วยนะครับแล้วก็ของผมจะเป็นเอสคาโกนะครับเอมเดินทัวร์กับแซงซิซเอสคาโกทานกับแป้งนะครับแล้วก็ทานกับไวน์ขาวนะครับบนนัเปตินนะ Ça, เป็นตักอาอัญยอนนะครับเป็นสเปเชียลิตี้อาซาเซียนนะครับเป็นของ เออประจำท้องถิ่นของแคว้นดาซัสนะครับ